โอ้โอ้หนาว morning โอ้ morning เฮ้ย เช้าแล้ว เอ้ยวันนี้นอนหลับ ฝันดีมากเลย แต่ว่าที่บอกว่าฝันดีไม่ได้ฝันอะไรเลยหลับสบายไป เฮ้ยก็ว่าอยู่ตอนนอนอะไรมาไหลอยู่ตรงคางอีน้ำลายนั่นเอง อีไปล้างปากเลยดีกว่า โอ้อีนะพูดถึงน้ำลายล้างปากเลย เฮ้ย แต่ อาบน้ำแปรงฟันเลยก็ได้นะอุตส่าห์เข้าห้องน้ำมาแล้ว โอเค แล้วก็ไปนั่งแช่น้ำดีกว่า ใส่อันนี้ด้วย นั่งมาร์คหน้าไหม เอ้ยโอ๊ยฉันลืมไปฉันต้องใช้ที่อาบน้ำ อุ้ย ปวดฉี่เฮ้ยงั้นขอหยุดอันนี้ก่อนอาบน้ำให้เสร็จไวๆโอเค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 เสร็จแล้วโอ้หยุดสิ น้ำจ๋าโอเคฉันไปโอ้ย คนอะไรเนี่ยฉี่แล้วไม่โอ้ไม่เปิดฝาถูส้วมอุ้ยโอ้ยเปิดแล้วเปิดเร็ว โอเค สบาย ใช้ทิชชู่เช็ดแล้วก็ โอเค ปิดฝาโถส้วม แล้วก็เลือกชุดดีกว่าว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไร ชุดนอนอันนี้ไม่อยากใส่ วางไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ย นั่นนี่โอ้ย เลือกชุดตัวไหนดีนะ หูชุดตัวนี้ดูน่ารักดีนะ ใส่ดีกว่า เดี๋ยวอุ๊ยลืมไปไปทำผมดีกว่า แต่งหน้าด้วย ทำผมก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยทำผมเสร็จแล้ว แต่งหน้าด้วย เดี๋ยวไปทาบีผมด้วยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวอย่าลืมสิไปทาครีมหน้า โอ้ย เป่าผมไว้สิ อ่ะไปทาครีมหน้าดีกว่าใช้อารมณ์ดีอารมณ์ดีต้องใช้สีเขียว ก่อนนอนใช้สีชมพูแต่เรายังไม่นอนกันเลยนี่แล้วก็ยังไม่ต้องใช้มัน อย่างต่อไปใช้แป้ง ปัดปัดปัด หน้าขาวสว่างใสเลย แล้วใช้อะไรอีกนะ อย่าลืมปัดแก้ม อย่าลืมปัดแก้มแซ่ โอ้อย่าลืมนี่สิ Oh, don't forget this too. Yeah. อ่ะ มาเดี๋ยวใช้ มีสองที่ปัดนะ อันนี้คือปัดแป้งไปแล้ว แล้วก็ปัดแก้มล่ะ อย่าลืมนะ ใช้สี rainbow อู้แก้มเป็นสี rainbow ไหนขอดูกระจกหนูอุ้ยไม่ถึง ยืนบนโต๊ะเลยก็แล้วกัน ว้าว ว้าว แก้มเป็น rainbow เลยยืนบนโต๊ะ ฉันกระโดดเลยนะ 3 2 1โอ้ยเจ็บขา ทีหลังไม่ยืนบนโต๊ะแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยเออ ปัดแก้มปัดแก้ม โอเค ปัดเสร็จตั้งนานแล้วนี่นาโอเค เดี๋ยวเราจะไปทาอายแชโดว์ ใช้แปรงนี้ ชมพูอันนี้ กับอันนี้แล้วก็ฟ้าแล้วก็เหลืองแล้วก็ส้มแล้วก็เขียวแล้วก็ม่วงโอ้ยจะเลือกสีอะไรนักหนาเนี่ยตาจะเป็นสี rainbow แน่ขอดูหน่อย ไหนดูอีกก็ยืนบนเก้าอี้เลยไม่ถึงทำยังไงกันดีกระจกอยู่สูงไป เฮ้ยยืนบนโต๊ะอีกแล้วมั้งกระโดดนะ อุ้ยไม่ถึงอีกยืนตรงนี้เลยอุ้ยเหยียบอีอะไรตามเท้าเนี่ยโหหวีนั่นเองโอ้ยยืนบนโต๊ะก็พอแล้ว สวยตาเป็น rainbow แล้วเราจะลงยังไง โธ่กระโดดอีกแล้ว โอ้ยอย่าขาเจ็บอีกนะ3 2 1โอเค ขาไม่เจ็บแล้วดีนะกระโดดแบบระวังเฮ้ย โอเคเก็บนี้แหละ เดี๋ยวต้องทาครีมมือ แล้วก็ทาอีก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 ทาเยอะไปไหมโอ้ยมือเปื่อยครีมเลยเฮ้ย หวีผมไปละฉีดน้ำหอมดีกว่า ฮัตชิวโอ้ยอย่าฉีดเยอะไปสิฮัตชิวให้ฮัตชิวเอ้ยเอ้ยถูกแล้วกระพูดถูกอยู่ตั้งนานแล้วนี่โอ้ เราใช้นี้บ้างดีกว่าไม่เคยใช้อ่ะ โหหอมกว่าดีอีกที่หลังจะไปซื้อให้หมดเลย จะเหมาให้หมดเลย1 แถม 1เลยดีนะเฮ้ยมานั่งดูดีกว่า เอ้ย สดชื่นจัง เวลาได้ดู พวกนี้โอ้กินน้ำด้วยโอ้ยทีนบัง โอ้ยฉันต้องหยิบมันสิโอเค ค่ะ ฮ่า ฮ่า เฮ้ยเบื่อแล้วกินน้ำก็หมดใกล้จะหมดแก้วแล้ว เฮ้ยไปเล่นเกม Toca Life World ดีกว่า เฮ้ย หรือว่า Animal Crossing ดี เฮ้ยเล่น Animal Crossing ก็ได้ อุ้ยฉันลืมไปในเกมนี้ไม่มี Toca Life World สิ มือถือ iPad ล่ะ โหย อยู่ที่บ้านหลังเก่า นั้นเล่น Animal Crossing ไปก่อนก็ได้มั้ง เออ เล่นดูก็สนุกดี โอ้ มี Hello Kitty My Melody ใหม่เหรอ หู ลองซื้อเลยดีกว่า ฮะ ต้องซื้อคุกกี้เสี่ยงทาย ได้ได้ได้ เขาบอกเหรอ เฮ้า โห เจอสัตว์อีกแล้ว <laughs> สนุกจัง <laughs> เออ เดินไปตรงนู้น เออ ปลูกผักดีกว่า เออ สนุกสนุก เฮ้ย เดี๋ยวจะเล่นทุกวันเลย แต่พอเล่นทุกวันตา เฮ้ย ตาก็แฉะอีก <laughs> ก็เล่นบางทีแหละมั้ง เฮ้ยเบื่อและเล่นเกมนี้ดีกว่า เกม เอิร์ธอะสนุกนะเนี่ย เฮ้ยอยากเล่นเกมทุกวันเลย เฮ้ย ลืมไปห้ามเล่นเกมทุกวัน เฮ้ย นั้นบอกเพื่อนๆก่อนก็ได้ เพื่อนๆค่ะห้ามเล่นเกมทุกวันหรือว่าทั้งวันเกินไปนะคะ แค่เล่นบางวันนะคะ ถ้าอยากเล่นเล่นบางละครั้งนะคะ อ่านหนังสือแทนทำอย่างอื่นได้นะคะ แต่ว่าอย่าเล่นเกมเยอะก็ได้ค่ะ เล่นเกมมากเกินไปอาจจะตาแฉะก็ได้นะคะ เฮ้ยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ เอ้ย คอมเมนต์ เอ้ย ถูกแล้ว คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครเคย skincare แบบต้องมาร์กหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าใครเคยแต่งหน้าแล้ว หรือว่าใครเคยเล่นเกม Animal Crossing แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บาย ใครเคยเล่นเกมเยอะจนตาแฉะห้ามนะคะ ห้ามเล่นนะคะ ต้องเล่นบางครั้งนะคะ บายค่ะ